มาครับกลับมาอีกแล้ววันละม้วนวันนี้คือการรวมตัวครั้งยิ่งใหญ่1
สวัสดีครับ
ปีกับ1 เดือนวันนี้ เราจะถ่าย TRINITY กันครับที่นี่
TRINITY
วันนี้เราจะใช้ฟิล์มถ่าย MotorSport โอ้โห
ทำเป็นเล่น
เป็นไงเฮียแม่ง
นี่คือลบ
รู้งี้แม่งเอาวิด
โอ้โห
ไม่มีวิด
โอ้โหอะไรก็วิดมอเตอร์
วิด ชอบไม่มี
เอาจริงนะ อันนี้ไม่ได้บอกกูมาก่อนด้วย
ถ้าสมมุติว่าไม่รวยจริงอย่าทำตามพวกพี่นะ เนี่ยโกดักโกอ่ะอันเนี้ย300 กว่าเมื่อก่อนเราใช้กัน200 100 กว่าบาท
แล้วก็บาท
ฉะนั้นวันนี้เราจะใช้ฟิล์มอย่างนี้กัน
ใช่ครับ
โกคาร์ดนะวันนี้เดี๋ยวใช้ฟิล์มถ่าย MotorSport
โอ้โห แล้วดูเดี๋ยวให้ดูกล้องผมเลย
สุดยอด
ได้ดิเราปรับ
ได้
setting เอาวันนี้อะไรมาวันนี้อะไรมาวันนี้อะไรมา
Voigtlander Vitessa ครับพี่
ไอ้เหี้ยวินเทจซัด
กล้องกระโปรงป่ะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
กล้องกระโปรงกล้องกระโปรง
50 f2 เนาะ
ใช่ครับ
อุ้ยนี่อะไรเนี่ย
มันเป็นตัวกรอฟิล์มครับพี่
อืม
เขาเปลี่ยนจากการกรออย่างนี้เป็นกดนี้แทน
อ๋ออ๋อ
ก็คือเหมือนขึ้นฟิล์ม
ใช่เหมือนขึ้นฟิล์มครับ
อ
แต่เป็น
ไอ้
ืม
กดลงแทน
ซาด อันนี้คือมีวัดแสงปะ
มีครับ แต่ว่าวัดแสงได้มากสุดแค่200ครับผม
ถ้าใช้400ต้องใช้มือถือวัดเอาไปเลย 200 โทษที
ต้องใช้โทรใช่ใช่ใช่ โอ้ขอบคุณมากครับ
แต่นี่ฟิล์มถูกสุดนะ
<laughs> ได้ครับ โอ้ยสบายพี่
อยู่ที่แต่มันอยู่ที่ฝีมืออยู่แล้วเรารอแดดร่มหน่อยไหม4 ทุ่มแล้ว
ได้ครับได้ครับ
จะได้แบบไม่ร้อนมากแล้วมันอันนี้แล้วมันนี้มันใส่ฟิล์มไงอ่ะ
เปรียงมาก
อย่างนี้เลยพี่ แต่ว่าใส่ยากหน่อยครับ ยังใส่ไม่ได้เลยครับเนี่ย สุดยอดจริง
เพราะถ้าแม่งเลี้ยวเยอะเราจะ
ผมว่ายัดเข้าไปให้มันกินเลย
ผมว่าถ้าอย่างเงี้ยเราต้องดักตามโค้ง
แล้วก็ให้มันขนานกันเนี่ยได้แล้ว
ดักตามโค้งนะ
ๆได้ครับ
ไม่ใช่ง่ายๆ
ไม่ใช่ง่ายๆครับ
อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งกดไว้อีกทีหนึ่ง
กล้องโบราณ
เนี่ยเรียบร้อยได้แล้ว
กินแล้วกินแล้วกินแล้วก่อนไม่ต้องห่วงพวกพี่ก็คือไม่ได้รูปเยอะ
ได้กล้องเพิ่มอย่างเดียวเลย
ไม่ใช่หรอกไม่ได้ถ่ายพกไปแอ๊กงั้นอ่ะพอเจอผู้หญิงสวยก็นั่งคุยกับเขา
โอ้ยอันนี้เป็นรูปเชอรี่
อันนี้คือเชอรี่
ใช่สินค้า product ใหม่ล่าสุดเลยผมมาขายของ
และฟิล์มเท่าไหร่หมายถึงว่า
มี 17รูป ISO 200เป็นแบบน่ารักน่ารักไงผมอยากได้เอฟเฟกต์จะเหมาะกับการถ่ายมืดๆเป็นฉากหลังมืดๆแล้วเรายิงแฟลชอะเชอรี่มันจะชัด
เดี๋ยวเอาทางสเตนแต่ว่า
เฮ้ยนี่คนรวยนะเนี่ยใช้ฟิล์มเนี้ย
อันนี้เหรอผมซื้อสต็อกไว้กับอาจารย์30
นี่แกะ
ม้วน
โอ้โห
โทษทีกูใช้แค่ ISO 200พอ
ถ้าพี่จะใช้ ISO 200เนี่ยผมขายต่อให้แลกกันเลย
ไม่เอา มึงไม่ต้องมาหลอกขายกูไอ้บินไอ้สัตว์
เราเริ่มแล้วเหรอฮะ
ใช่ เราเริ่มแล้วเราเริ่มตั้งแต่มึงยังไม่มากันเลย
เอาสิโอเคครับ
โทษทีโทษทีเราอย่าไปพูดอะไรมั่วซั่วนะ
ห้องแอร์หรอ
เอาดีๆ
โอเวอร์กระจาย
ไอ้สัตว์ นี่ขนาดไอ้เหี้ย200อ่ะ F8 ยังไม่พอเลยครับ
ใช้ Konica Hexar ครับ ปัญหาแบบที่ว่าจะไม่เกิดเพราะผมมี speed 4,000
เดี๋ยวให้2คนที่เป็นแบบ
เป็นแบบไป
แต่ว่าเดี๋ยวปอเช่จะเป็นคนถ่ายรูปของพวกเราล่าสุดเราเจอกันที่ร้องข้ามแพงไง เราถ่ายวันเดียวกัน
ไม่พอเดี๋ยวมันเยอะไม่พอ
ผมดูโชว์พี่โอ๊ตผมทักไอจีพี่โอ๊ตไปพี่โอ๊ตโชว์ดีมากพี่ผมโคตรชอบเพราะมันเมดเล่เพลงไงครับผมแล้วแบบหลายเพลงอะไรอย่างเงี้ย
กี่วันต่อ
5 วันครับ5 วัน โชว์อะไรเหรอ
<laughs> แล้วกูตอบกลับไป
อันไหนอ่ะ
อันไหนนะ
โจเยอะ
โทษทีนี่คือปล่อยอัลบั้มใหม่แล้วใช่ป่ะ
ปล่อยเป็น full บ้างแต่ว่ายังปล่อยเพลงไม่ครบผมจะปล่อยเพลงค่อยๆปล่อยครับมี Life Over กับ Nobody
และอัลบั้มนี้มีกี่เพลงเป็น EP ป่ะหรือว่า
มี2 EP ครับแต่ว่า full บั้มมันมีหลายเพลงครับ
ตัวอัลบั้มก็เกือบ10แหละ
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าตอนนี้ปล่อยทยอยปล่อยทีละ EP ก่อน
ใช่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 
จำได้ว่าพี่เอกดูแล TRINITY ตั้งแต่เพลงอะไรนะตอนนั้นชอบเพลงนี้เลย Hidden Track
Hidden Track ครับ
โทรไปหาพี่เอกเลยพี่เอก เพลงพอสัสดี จะบอกเธอจะสัญญามาก่อนนี่เฮ้ยเฮีย
โอ้โถ
โอ้ study
โอ้โถ
อาจารย์มิทัน
CR2 ครับของ
CR
Fuji Class อะครับผม
CR2 มี
ขอซื้อได้ไหมครับผม
ฝาก
ได้เดี๋ยวหิ้วมา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาเงินกองมาเลยครับสองก้อน CR2 สองก้อนเนี่ยอ๋อเดี๋ยว
CR2 สองก้อนได้
คือเขาขาวดำเลย
ใช่ พี่ฝากยืนบนยางแล้วถือธงหมากรุกได้ปะ ยางเดียวหยิบยางเดียว
ยางเดียวเหยียบสองข้าง
สองข้าง
เหยียบตรงกลางอะพี่
เออ ไอ้เหี้ย
คงแม่งเล่นกูละ
ไม่ต้องยืนข้างบนก็ได้นะเราว่ายืนข้างล่างก็ได้ เอา
โคตรโครงเครง
หมากรุกพาดไหล่แล้วหันหลังดีกว่าหันหลัง
หมากรุกภาพไหล
แล้วบิดหน้ากลับมาถนัดหน้าฝั่งไหน
โอ้
เฮียอย่างเท่
โอเค บิดธงกลับมาหาพวกพี่หน่อย โอเค
โอ้โห คุณปราโมทคุณเกี่ยงอาชีพเนี่ย
โทษที
สุดยอดนะเนี่ย
หนึ่งสอง ธงมันติดหลังอะ ถ่ายรวมเนี่ยถ่ายสามคนเนี่ย โอ้ย ยืนอย่างนี้เลยนะ
ครับ
ผมคิดแล้วพี่มันเฉลี่ยวันละลูกละ11
โอเค
บาทเวลาพี่กดทีนึงอะ <laughs> รวมค่าล้างและสแกน 2 บาทแล้ว
เอาไงตรงหนามไหม
ได้สนามก็ได้
ไปดิ
ลงน้ำมาเติร์ด
จานว่าหนามเล็กหนามใหญ่ดีครับ
ต่อ
หนามเล็กก็ดีนะหันหน้ามาได้ถ่ายได้หลายรอบนะ
ใช่เพราะว่าผมว่าหนามใหญ่มันไกลไปกว่าจะวนมาใช่
กว่าจะครบรอบนะ โค้งนี้โค้งนี้
เนี่ยผมว่าตรงนี้แล้วก็มา
ป้ายโมโนวีใกล้เลย
ตรงนี้
แต่เดี๋ยวเฟรมนี้จะได้หันแบบให้เขาหันซ้ายมา
ได้เอาตามที่พี่ว่าเลย
ได้สวย เอาเลยครับเติร์ดแจ็คกี้พี่ฝากด้วยเว้ย มาพี่ เอาเลยครับฝากเลยขึ้นรถเลย
ลำไหนอะ
เฮ้ยถอดแมสด้วยนะ
เบอร์2กัน
1กับ2 1กับ2 1กับ2
บอลแฟม
มานั่งเนี่ย ปวดเข่าแล้วแก
ซ้าย พร้อมยังฮะตอนนี้ผมกำลังจะออกไปแล้วจะถ่ายเป็น
พร้อมยังฮะ
เขาเรียกว่าอะไรนะมอเตอร์อะไรนะพี่เจ
เขาไม่ได้เก็บเสียงหรือเปล่า
ใจดิ
เขาเลย
เอาได้ได้ได้เก็บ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 
เก็บ
ไหน
ซัดเลยซัดเลยซัดเลยขับเลยขับเลยขับเลยเดี๋ยวพวกพี่สแนปกันเอง
พี่ขนาดไม่ทันโฟกัสไม่ทัน
ทำไมเกิดอะไรขึ้นครับ
โฟกัสไม่ทันครับมันหมุนยากครับผม
<laughs>
เลยพวกเรา
มันจะได้ MotorSport
เย็ดโด ชอบมาก ขับเร็วแต่หน้ามันเก่งรับกล้องไอ้เหี้ย ขับเร็วแต่หน้ามัน โอ้ยเก่งรับกล้องด้วย ร้อนป่ะร้อนบอกแล้วไอ้เหี้ยนี่ขนาดลงมา5 โมงนะมึง
ไอ้เชี่ยหมดม้วนพอดี
ไอ้ที่ขึ้นมาอีกนิดนึงได้ป่ะ พอ
Got a dopamine rush, got a major league crush when you're next to me.
เข็นคันกลางขึ้นมานิดนึงนะ พี่ คันกลางขึ้นมานิดนึง โอเคพอถอยนิดนึงถอย
Got my heart up on my sleeve, cannot hide the way I feel when you're next to me, girl.
หนึ่ง
Got the kick in every move and I
โอ เคมอง
มองหน้าตรงทุกคนเลย
fought just like a fool for you,
นะ เต็มแข่งเต็มแข่ง
for you. Wish I knew just what it was, but why should I make a fuss? Just stay next to me, girl. Next to me, girl.
โอเคหนึ่ง
เอาเรื่องเอาเรื่อง
สอง
Something special, don't know why. Something special that I like about you, about you.
โอเค
There's a mystery entwined, something bigger to define about you, about you.
หนึ่ง สอง ไปครับลุย
Am I the only one to see? Got me down on my knees, taking my adrenaline.
ใครเข้าฟิล์มมาถ่ายเล่นกันนะ เอาที่จะได้กี่รูปจะไม่รู้เลยนะ
รูปหนึ่ง 16 บาท
Something special about you. Got me under lock and key, but I don't wanna be free.
800ครับ
100กลางคืนใช้อะไรใช้ฟิล์ม100เพราะว่าเรามีน็อกติลักคนรวยอย่างนี้แหละใช้อะไรกลางคืนเราใช้ ISO ต่ำ
โทษที
เล่นไวแสงงั้นแหละ
โทษที
สุดยอด
นี่จะได้ใช้1-2 นาทีไง
เออ
แต่ว่าภูนะเดี๋ยวถ่าย400พอ
งั้นซื้อมาไม่ได้ใช้ โอเค รอดูเลย
โอ้โหใส่ฟิล์มแบบมืออาชีพ
นี่คือ ใช่นี่คือการใส่ฟิล์มม้วนละ 1,600 ลงไปข้างในนี้แล้วนะครับ
เฮ้ยม้วน 1,600 เลยเหรอ ไม่ถึง
1,200น่าจะมีอ่ะ
800เนี่ยเหรอ เหี้ยดีนะที่บ้านกูมีเยอะ
มันปะ
มันนะไอ้เหี้ยโคตรน่าซื้อเลยที่บ้านเลยนะ แต่ที่บ้านคือเจอเนินทีเรียบร้อยไอ้เหี้ย อ่ะก่อนที่เราจะย้ายโลไปถ่ายในสวนนะครับขอบคุณนะครับ Eco Card by Monovel นะครับสามย่านแสงสวยๆ4 โมงเย็น 5 โมงเย็นถ่าย มุมบล็อกดีกว่า
สุดยอดกล้องวินเทจ
สอนหน้าอย่างเงี้ยไปหลอกผู้หญิงใช้ได้เลย คำว่าเหมือนเหงา
อ๋อขออีกสักที
ที่ใช้บ่อย สามคนเลยก็ได้ครับ
2 3ค่อยๆเอาหันหน้าคุยกันได้แล้วนิดนึงครับ โอเค โอเคสวยครับ โอเคดีครับ
ไงฟรีมันได้ 2-3 stop อยู่แล้ว
ใช่
ล้างออกมาเดี๋ยวไปเคาะมันต้องไปเคาะตอนล้างอยู่แล้วนะครับอาจารย์
เอาสว่างไว้ก่อน
โอเวอร์ได้
สไลด์กระบอก
สบาย
เราว่า over ดีกว่า under นะผมว่า
ใช่ ตรงนี้ย้อนแสงสวยเลยพี่เนี่ย
โอ้
พี่ลองหันไปดูเฟรมนี้ดิ
ไม่เราขึ้นไปข้างบนไหม พี่ป๊อปไม่ตลก
ตลกพี่ป๊อปตลก
พี่โอ๊ตกูขำแบบเหมือนแบบ5 4 3 2หัว 1 2ชัว
ขึ้นหมด อันนี้ดิจิตอลนะครับโกง
อ๋อพี่ครับ ว้า ได้2 speed 500นะ มันต้องเป็นที่ที่มันไม่มีโอเคนี่ไงตรงนี้มันจะได้ไม่ทับหญ้าเขา
ตรงนี้นะครับ
โอเคครับ พร้อม 1 2 ทำเป็นเล่นไปนะเราสามคนก็ได้วงหนึ่งเหมือนกันนะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยอันนี้ TRINITY ของเราไทแองเกิล ไอ้เหี้ยเป็นวงกอล์ฟเกรดเอขอบคุณ TRINITY นะครับวันนี้อุตส่าห์มาไอ้เหี้ยนี่คือไม่ได้ถ่ายวันละม้วนนานมากเลยนะพอเช่ม request มาบอกพี่ผมอยากไปถ่ายรูปแต่ว่าวันนี้สนุกมากครับเดี๋ยวส่งรูปให้ ดูจะได้เอารูปไปลง เฟี้ยวๆขอบคุณนะครับฝากเพลงหน่อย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 
ก็ตอนนี้นะครับ TRINITY ปล่อย First Full Album ของเรา2เพลงนะครับผมมี Life Ain't Over กับ Nobody นะครับฟังได้ทุก streaming แล้วก็ MV ทาง YouTube 4 Lord ครับผม
เย้ เด้อ
ฝากละครเรื่องจังหวะหัวใจนายสะอาดด้วยครับ on ทาง PPTV แล้วก็ VTV iQIYI ครับ
แล้วก็ฝากซีรีส์เรื่องถึงเธอจิ๊กซอว์ของฉันนะครับ on ทางช่อง 3 ครับ
ครับผม ฝาก
ฝากอัลบั้มแก่นด้วยนะ
ขอบคุณครับเอ้ยเดี๋ยวเปิดเพจตัว Channel YouTube ของวงนี้ปะ
มีครับผมก็ search TRINITY เลยครับจะเจอครับผม
เหมือนกันทุกช่องทาง
ใช่ทุกช่องทางครับ
Facebook YouTube ขอบคุณมากนะครับแล้วเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวชวนมาใหม่ขอบคุณครับเจอกันใหม่ EP หน้าครับทุกคนบ๊ายบายครับ
ครับ
เจอกันครับ
<laughs>